เอาละผม Tamago ครับ หัวข้อของคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะพูดถึงตัว deck Highlander ของเกม Shadowverse สักหน่อยเนาะอืมซึ่งตัว deck Highlander เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยเล่นการ์ดเกมมาก่อน หรือว่าใครที่เล่นแต่ว่าไม่รู้จัก deck ประเภทนี้เนี่ยก็จะอธิบายให้ฟังก่อนเนาะว่าตัว deck ประเภทนี้มันมีลักษณะอะไรยังไง ตัว deck Highlander เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจัด deck นะไม่ว่าจะการ์ดเกมไหนๆอ่าถ้าเกิดว่าคุณจัด deck แล้วใส่การ์ดไม่ซ้ำกันเลยเนี่ยมันก็จะทำให้ตัว deck คุณเนี่ยนับเข้าข่ายเป็นตัว deck Highlander ได้นะอืมซึ่งตัว deck ประเภทนี้เนี่ยคุณจะพบเจอได้ง่ายในอนิเมะการ์ดเกมทั้งหลายเนาะที่ตัวเอกหรือว่าตัวละครทั้งหลายในอนิเมะการ์ดเกมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่การ์ดซ้ำกันเนาะยกเว้นตัวอนิเมะการ์ดเกมยุคใหม่ๆอย่างเช่นยูกิโอภาคใหม่ๆอะไรแบบนี้เนี่ยอืมก็จะมีการ์ดซ้ำกันให้เห็นบ้าง แล้วก็ที่ดังๆนะสำหรับไอ้พวกดิจิตอลการ์ดเกมเนี่ยก็จะมีของ Hearthstone เนาะที่เป็นเกมเพื่อนบ้านของตัวเอ่อ Shadowverse อืมซึ่งเกม Hearthstone เนี่ยมันก็จะมีการ์ดดังๆอย่าง Reno Jackson หรือว่าเอ่อ Ciaphas the Great หรือว่าไอ้อะไรนะ Dragon Queen Alexstrasza หรือว่า Rhasa the Chain อะไรประมาณนี้เนี่ยในคลิปวันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงตัวการ์ด Highlander ของ Shadowverse ว่ามันมีเอ่อดีไซน์อะไรยังไงที่ต่างจากชาวบ้านเนาะเอ่อแล้วมันมี Impact อะไรกับ meta เกมในยุคที่ผ่านมาบ้างนะอ่าสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันเนาะเริ่มกันที่ Majerebane Omen of One เนาะเอ่อซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยเอ่อในตอนหลังจากนี้ผมจะเรียกมันเป็นเจอรี่แทนเนาะเพราะว่ามันเรียกง่ายกว่า แล้วก็เอ่ออาจจะเรียกเป็นบาทหลวงพุชชี่ก็ได้เนาะเพราะว่าหน้าตามันเหมือนกับไอ้ตัวไอ้บอสของโจโจ้ภาคหกเลยเนาะที่อะไรนะชื่อบาทหลวงพุชชี่อะแล้วแบบมี stand เป็น Made in Heaven อะอืมไอตัวนั่นแหละนะคือใบนี้เป็น neutral ที่แต่เดิมเนี่ยมันเป็น cost เอ่อหกแล้วก็ได้รับ buff มาเป็น cost ห้าเนาะเอ่อ stat ซี ซี Evo เป็นเอ่อหกหกเนาะแล้วก็มี fanfare ที่ keyword ทำงานเหมือนกับไอตัว Battle Cry ของ Hearthstone ว่าไอถ้าเกิดว่าตัว deck ไม่มีการซ้ำกันเลยนะยกเว้นไอตัวการ์ดไปเนี่ยมันก็จะให้ text leader กับเราเนาะแปะหัวไปว่าในตอนจบ turn ถ้าเกิดว่ามีมอนแค่ตัวเดียวบนบอร์ด จะได้บวกสองบวกสองใส่มอนตัวนั้น แล้วก็ยิงสองเคลียร์บอร์ดอีกฝั่งหนึ่งตัวแบบ random แล้วก็ยิงสองใส่หน้าอีกฝั่งด้วยเอฟเฟกนี้ไม่สามารถ stack ได้ แล้วก็อยู่จนกว่าจะจบแมตช์เนาะ ซึ่งไอตัวเอฟเฟกอันนี้เนี่ยถามว่ามันดีไหมก็ค่อนข้างธรรมดาเนาะคือเวลาใช้งานจริงมันใช้งานยาก เพราะว่าแบบไอตัวเกมนี้เนี่ยมันมีน้อยครั้งมากที่จะแบบจบ turn โดยการที่มีมอนแค่ตัวเดียวบนบอร์ดเนาะเออมันจะมีแค่บางคลาสอะอย่างเช่น Dragon ที่มันมีการ ramp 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 เหมือน Druid ใน Hearthstone เนาะที่แบบ ramp ไปปั๊บแล้วก็ลงตัวใหญ่อะไรแบบนั้น อืมมันก็จะมีแค่ Dragon นี่แหละที่มี game plan ที่พอจะเข้ากับไอตัว deck ไอ้ Highlander ตัวนี้ได้นะเออแล้วก็ในแง่ของความเป็น Highlander เนี่ย มันก็ว่าไงเดียมีความ unique อยู่เมื่อเทียบกับไอ้ตัวการ์ดของ Hearthstone เนาะไอ้ตัว Reno Jackson อะไรพวกเนี้ยของ Hearthstone อะเวลาที่มันเขียนว่า no duplicate อะก็คือห้ามซ้ำกันเลยจริงๆเนาะคือแบบห้ามซ้ำกันเลยแม้แต่ใบเดียวอะไรประมาณนั้นมันถึงจะแบบออกเอฟเฟกต์ได้แต่ใบนี้เนี่ยมันมันยังมีอารมณ์อร่วยอะก็คือตัวเจอรี่ใส่สามได้แต่ใบอื่นก็คือใส่หนึ่งใบอะไรแบบนั้นเนาะมันก็ทำให้การจัด deck เนี่ยมันทำได้ง่ายกว่านิดหน่อยอะไรประมาณนั้นแต่ก็ ว่าไงดีอะมันก็ไม่ได้ช่วยให้ตัว deck Highlander ของ Shadowverse เนี่ยมันดูเป็น meta ขึ้นมาได้เนาะเออคือมันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ deck Highlander ไม่เกิดอะนะ ก็เมื่อเทียบกับ Hearthstone เนาะของ Hearthstone เนี่ยตัว deck ของเขาเนี่ยมันจะมีสามสิบใบใช่ปะอืมซึ่ง การที่ deck มีสามสิบใบเนี่ยมันทำให้คุณสามารถจะจั่วหาการ์ดที่ต้องการได้ง่ายกว่าเนาะถึงแม้ deck คุณจะเป็น Highlander ก็ตามแล้วถ้าเกิดว่าคุณยิ่งใส่การ์ดจั่วไปเพิ่มเนี่ยมันก็จะยิ่งหาการ์ดที่ต้องการได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะอืมแล้วก็ ไออีกเรื่องหนึ่งเนาะก็คือตัวการ์ด support ที่ทางฝั่งของ Hearthstone เนี่ย มันมีการ์ด support ของ Highlander ที่ที่เยอะกว่า เอออะไรแบบนั้นอะเนาะมันเลยทำให้ตัว deck Highlander เล่นได้แล้วก็ตัว speed ของเกมก็มีผลด้วยเนาะเพราะว่าตัว Hearthstone เนี่ยเอ่อเกมมันปิดกันช้ากว่าของ Shadowverse เยอะเนาะเออของ Shadowverse เนี่ย turn turn เจ็ด turn แปด turn หกอะไรประมาณเนี่ยก็ก็ปิดเกมกันแล้วอะเนาะแต่ Hearthstone มันจะไปกันแบบอาจจะ turn แปด turn เก้า turn สิบหรืออาจจะนานกว่านั้นก็มีเนาะอืมอะไรประมาณนั้น นั่นเลยทำให้ตัว deck Highlander ของ Hearthstone มาเล่นได้ไง แต่กับไอ้ทางฝั่ง Shadowverse เนี่ยนะ ก็อย่างที่บอกเนาะการ support มันมีไม่เยอะ แล้วก็ไอ้ตัว speed ของเกมก็ไวกว่า แล้วก็ไอ้ตัวจำนวนของ deck เนี่ยก็มีผลเนาะที่ตัว deck มันมี สี่สิบ ใบอะเหมือนกับไอ้ตัวยูกิโอเลยเนาะใส่การ์ดซ้ำได้สามใบ มี deck สี่สิบ ใบอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันทำให้เวลาที่คุณจัด deck Highlander เนี่ย มันจั่วหาการ์ดที่คุณต้องการได้ยากอะเนาะเอออะไรประมาณนั้น ถึงแม้คุณจะใส่เจอรี่ไปสามก็ตามแต่หลายๆครั้งมันไม่ขึ้นอะ เอออะไรประมาณนั้นเนาะอืมคือตัวเกม Shadowverse เนี่ยเวลาที่จัด deck อะนะคือแบบผมอยากให้ ผมอยากให้ treat ตัว deck Shadowverse เป็นเหมือนกับไอ้ตัว deck ยูกิโอมากกว่าเนาะอืมเพราะว่านั่นแหละไอ้มันมีอะไรหลายอย่างที่ที่คล้ายกันเนาะการซ้ำกันได้สามใบ deck สี่สิบใบอะไรประมาณเนี้ยมันเลยแบบ เอ่อควรจัด deck ประมาณว่าจัดให้มันเสถียรอะแล้วแบบทำ quest ของตัวเองไปอะไรไปแล้วก็ ทำให้แบบคุณสามารถหา win con อะไรได้ง่ายกว่า มันจะเป็นอะไรที่ work กว่าที่แบบจะมาเล่นเป็น Highlander แบบเนี้ยเนาะ อืมการที่เล่น Highlander แบบนี้เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนกับว่าขัดธรรมชาติของเกมอะ ในในความรู้สึกผมนะเออมันเลยทำให้ deck Highlander ที่ที่มีตัวนี้เป็นเป็น core deck เนี่ยมันไม่เกิดเนาะก็ยังสงสัยอยู่ว่าถ้าเกิดว่าไอ้การ์ดใบนี้เนี่ยมันไปอยู่ใน Hearthstone เนี่ย มันจะดูเก่งขึ้นหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละมันก็ได้แต่เดาเนาะใบต่อมาก็เป็น v o t e o เนาะอ่าซึ่งใบนี้เนี่ยเป็น Legend Cost เจ็ด Stat ห้าห้านะ Evo แล้วมันจะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดเจ็ดเนาะอืม Evo แล้วกลายเป็น เจ็ดเจ็ด ซึ่งใบนี้เนี่ยมันจะต่างจากเจอรี่ตรงที่เอ่อมันจะเป็น class card เนาะใบนี้อยู่ใน class Vampire ซึ่งไอ้แวมไพร์เนี่ยเป็นคลาสที่มีวิธีเล่นเหมือนกับไอ้ตัว Warlock ของ Hearthstone เนาะอืมที่ว่าแบบกัดเลือดตัวเองแล้วมันจะให้ value อะไรสักอย่างอืมซึ่งตัว v o t e o เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์บอกว่า Fanfare ลงมาแล้วถ้าเกิดว่า deck คุณไม่มีการซ้ำกันยกเว้นในตัว v o t e o เนี่ยนะมันก็จะให้คุณได้ยิง ห้า แบบ เอ โอ อี ใส่บอร์ดเนาะเอ่อโดนบอร์ดตัวเองด้วยโดนไอ้บอร์ดอีกฝั่งด้วยอะไรประมาณนั้นอืมแล้วก็ให้ text leader ด้วยว่าไอ้ในตอนจบ turn เนี่ยมันจะให้คุณได้ Summon Arcane Personal Carrier แล้วก็จะให้คุณได้ Random Summon ไอ้ตัว follower จากใน deck เนาะที่เอ่อเป็นตัวไหนก็ได้อะเอ่อ random โดดมาเลยเอ่อซึ่งมันจะทำแบบนี้สองครั้งเนาะในตอนจบ turn ไอตัว Arcane Personal Carrier เนี่ยมันคือตัว Amulet ใบนี้เนาะที่ในตอนระหว่าง turn ตัวเองเนี่ยเอ่อถ้าเกิดว่าเห็นมอนฝั่งตัวเองเข้าสนามมาเนาะมันจะให้บวกหนึ่งบวกสามกับตัวนั้นแล้วก็ให้ taunt ด้วยเนาะจากนั้นเนี่ยมันจะ banish ไอตัว Amulet ตัวนี้ทิ้งไปอืมซึ่งเอ่อหมายความว่าในตอนจบ turn เนี่ยคุณการันตีว่าคุณจะได้ taunt แน่ๆสองตัวเนาะไม่ว่าจะตัวใหญ่หรือตัวเล็กอะไรประมาณนั้นเออแล้วก็ที่มันดีกว่าเจอรี่เนี่ยคือมันลงแล้วมันได้เคลียร์บอร์ดด้วยซึ่งเอ่อตัวเจอรี่มันลงมาแล้วแบบมันก็ไม่ได้เคลียร์บอร์ดอะไรแบบเนี้ยเนาะมันเลยแบบบางทีอาจจะดีลกับบอร์ดที่กว้างๆได้ยากเนาะอะไรประมาณนั้นอืมซึ่ง ไอ้ตัว effect leader นี่เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีมากอะเนาะบางทีเนี่ยมันอาจจะโดดตัวใหญ่แบบนี้ได้อะ <laughs> เนาะแล้วแบบมันได้ buff จากไอ้ตัวไอ้ตัวอันนี้ใช่ปะเออมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่อะจากสิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสิบสอง สิบสี่เนี่ยที่มี taunt เนี่ยเนาะมันก็เคลียร์ลำบากอะไรประมาณนั้นเนาะเออถือว่าเป็น effect leader ที่น่ากลัวแต่ว่าเออมันก็ยังเจอปัญหาเดียวกับเจอรี่เนาะตรงที่ไอ้ deck building ของมันเนี่ยมันจะว่าไงดีอะมันมีข้อเสียเนาะแบบเดียวกับเจอรี่เลยที่ว่า deck มันจะไม่ค่อยเสถียรอืมอะไรประมาณนั้นแถมไอ้ใบนี้เนี่ยมันมาได้ช้ากว่าไอ้ตัวเจอรี่ด้วยตรงที่เจอรี่มันมา turn ห้า turn หกแต่ตัวนี้เนี่ยมันมาตอนเอ่อ turn เจ็ดอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งอย่างที่เคยบอกไปว่าในเกมนี้เนี่ยตอนช่วง turn หก turn เจ็ด turn แปดเนี่ยคืออันตรายแล้วเอ่อคือคุณอาจจะ โดนอีกฝั่งที่แบบเขาทำ quest เสร็จเขาเก็บท่าปิดครบเนี่ยสามารถจะ โอ ที เค คุณได้ละอะไรแบบนั้นเนาะก็เลยเอ่อเป็นอะไรที่ setting ได้ช้าอืมแต่ว่าก็แรงเนาะซึ่งมันทำให้ในภาพรวมเนี่ยการ์ดใบนี้เนี่ยมันดูดีกว่าไอตัวเจอรี่ดูเล่นได้จริงกว่าเจอรี่แต่ก็เจอข้อเสียเหมือนกันอะไรประมาณนั้นเนาะเอ่อซึ่งมันก็แบบอย่างที่บอกอะมีการเคาน์เตอร์หลายแบบเนาะที่จะเคาน์เตอร์ไอ้การ์ดใบนี้ได้ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเจอเอ่อ deck control ที่มันแบบยื้อเกมเก่งๆเนี่ยเอ่อก็แบบอาจจะแพ้ได้ง่ายๆเหมือนกันเนาะเอ่ออย่างเช่นอีกฝั่งเนี่ยเล่นครบห้าสิบ mana แล้วแบบโดดตัวที่ลบ deck ได้ออกมาเนี่ยหรือว่าอะไรนะถ้าเขามีสิบ mana แล้วเนี่ยเขาอาจจะโดดตัวที่สามารถที่จะ discard คุณเอ่อห้าใบทิ้งได้อะไรแบบนั้นหรือว่า เอ่อบาง deck เนี่ยเนาะเอ่ออย่างที่บอกไปเมื่อกี้เจอ deck โอ ที เค เนี่ยทำ quest เสร็จแล้วแล้วเขาก็ยิงหน้าคุณแบบไม่ต้องสนบอร์ดเลยอะไรประมาณนั้นเนี่ยเนาะเออนั่นแหละมันก็มีข้อเสียที่ต้องไปเดียวกับไอ้พวกเอ่อ deck control อะไรประมาณนั้นเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดจากไอ้ตัวเจอรี่ที่ดีอ่ะอืมเป็นการอัปเกรดที่ดีแต่ก็ยังไม่ได้ทำให้ไอ้ตัว deck Highlander เนี่ยมันเป็น meta ในเกมนี้ได้อยู่ดีอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วเราก็กลับมาที่เจอรี่กันอีกรอบหนึ่งเนาะอ่าซึ่งบาทหลวงพุชชี่เวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะเป็น cost หก stat ห้าห้าเนาะ evo แล้วกลายเป็นเจ็ดเจ็ดอืมมีแฟนๆที่บอกว่าเอ่อลงมาแล้ว banish การ์ดที่ซ้ำกันจากใน deck เราออกไปเนาะเอ่อจนมันเหลือหนึ่ง copy อ่ะเอ่อแล้วทีนี้เนี่ยมันจะเช็คว่า deck เราเนี่ยเหลืออย่างน้อย ยี่สิบ ใบไหมเนาะอืมถ้าเกิดว่าเข้าเงื่อนไขเนี่ยก็จะได้เอ่อ text leader เนาะแปะหัวไปว่าในตอนจบ turn ของเราเนี่ยอืมถ้าเกิดว่ามีมอนที่ cost หกหรือว่าต่ำกว่าบนบอร์ดเราเนาะก็จะได้ยิงห้า damage ใส่บอร์ดอีกฝั่งแบบ random อืมแล้วก็ในตอนที่มันเช็คเจอว่าเรามีตัวที่ cost หกเป็นอย่างน้อยบนบอร์ดเนี่ยมันก็จะได้ยิงอีกสาม damage ใส่หัวอีกฝั่งเนาะอืมยิงอีกสาม damage ใส่หน้า leader อีกฝั่งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยไม่สามารถที่จะ stack ได้แล้วก็จะอยู่จนกว่าจะจบแมตช์อืมแล้วก็ในตอนที่ Evo กลายเป็น เจ็ดเจ็ด เนี่ยก็จะได้เอ่อ token spell ขึ้นมือด้วยก็คือไอตัวใบนี้ Great Testimony เนาะที่มันบอกว่าจ่ายศูนย์ทำลายมอนอีกฝั่งได้หนึ่งตัวเนาะแบบ target แล้วก็สามารถที่จะเช็คได้ว่าถ้าเกิดว่า deck เราเนี่ยมีการ์ดอย่างน้อย ยี่สิบ ใบเนาะก็จะได้ยิงอีกสาม damage ใส่หน้า leader อีกฝั่งอะไรประมาณนั้นเนาะก็คือเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันลงมาแล้วมันจะเคลียร์บอร์ดได้สามตัวเนาะก็คือ Evo เราวิ่งไป trade หนึ่งตัวแล้วแล้วก็เอาไอ้ใบนี้เคลียร์บอร์ดไปเป็นสองตัวแล้วอืมแล้วก็จบ turn มันจะยิงอีกห้า damage ตรงนี้เนาะเอ่อใส่แบบ random อะไรประมาณนั้นก็เป็นสามตัวอะไรแบบนั้นแล้วก็จะได้ยิงอีกหก damage เนาะจากการที่ effect leader ยิงหน้าสาม damage แล้วก็อันนี้ก็ยิงอีกสามอะไรประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยเนาะแล้วก็มันมีการ support ด้วยก็คือไอ้ตัว Second Advent of Omens เนาะซึ่งใบนี้เนี่ยมันจะเป็น spell ร่ายสองที่บอกว่าเอ่อเล่นแล้วมันจะ สุ่มยิงห้า damage ใส่บอร์ดอีกฝั่งหนึ่งตัวเนาะอืมแล้วจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า deck คุณไม่มีการ์ดซ้ำกันเนาะก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ได้รีสอง Evo Point ด้วยแล้วก็ได้รีสอง mana ด้วยก็เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็กลายเป็นจ่ายศูนย์เคลียร์บอร์ดหนึ่งตัวเนาะแล้วก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยอ่าแล้วก็ได้รีสองเม็ด Evo Point ด้วยอะไรประมาณนั้นเนาะถือว่าเป็น support ของ Highlander ที่ดีมากอะเนาะเออแล้วก็ ไอตัวเจอรี่เนี่ยนะไอตัว Effect Leader นี่เนี่ยมันก็ยืดหยุ่นกว่าของเวอร์ชันเก่าด้วยเนาะเออเวอร์ชันเก่าเนี่ยก็คือแบบมันต้องมีมอนหนึ่งตัวบนบอร์ดอะไรประมาณนั้นแต่อันนี้ไม่ต้องละอันนี้ก็มีกี่ตัวบนบอร์ดก็ได้ขอแค่มันเข้าเงื่อนไขว่าเออเป็น cost หกหรือมากกว่าหรือเปล่าหรือว่ามีไอตัว cost ต่ำกว่า cost หกอะไรประมาณนี้ไหมอะไรแบบนั้นเนาะอืมซึ่งเอ่อไม่ว่าทางไหนเนี่ยเราก็จะยังได้ประโยชน์อะเนาะเอ่อไม่ว่าทางไหนก็จะยังได้ประโยชน์จากไอ Effect Leader อันนี้เนาะแล้วก็ในแง่ของการจัด deck เนี่ยมันก็ทำให้จัด deck ได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะเพราะว่ามันไม่ต้องแบบจัดเป็น Highlander จัดจ๋าตั้งแต่แรกอะเนาะเออเราสามารถที่จะใส่การ์ดจั่วไปสามใบได้หรือว่าใส่การ์ด search ไปสามใบได้เพื่อจะทำให้ไอ้ใบเนี่ยมันขึ้นมือได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนั้นเนาะเพราะงั้นเนี่ยมันเลยแบบกลายเป็นตัวการ์ด Highlander ที่เล่นได้ง่ายมากเนาะเออเล่นได้ง่ายมากแล้วแบบมันสามารถที่จะเอาไปเล่นคู่กับไอ้ตัว Highlander ตัวอื่นได้ด้วยอย่างเช่นเจอรี่เวอร์ชันเก่าก็ได้หรือว่าไอ้ตัว โวเทโอก็ได้อะไรประมาณนั้นเนาะเออมันเลยแบบถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ดีของไอ้ตัวเจอรี่อะเนาะอะไรประมาณนั้นแต่ว่า ถามว่าก็ มันจะเป็น meta ไหมอะไรแบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นเนาะเออพอพอมันไปอยู่ในเกมจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็น meta อะไรประมาณนั้นเนาะเพราะว่ามันก็ยังเจอปัญหาเดิมตรงที่ว่ามันอาจจะ setting ได้ช้าไปหน่อยอะไรแบบนี้เนาะเออแล้วก็แบบไอตัว Quest Deck ทั้งหลายที่เป็น deck meta ในในตอนช่วงที่มันอยู่ใน rotation อะไรแบบนี้เนี่ยมันก็แบบดีเกินอะเออ deck อื่นมันเก่งเกินอะไรประมาณนั้นเนาะไอตัว deck Highlander เลยแบบยังสู้ชาวบ้านไม่ค่อยได้เออแต่ว่ามันก็สามารถจะเอาไป synergy กับไอ้การ์ดที่เป็น cost หกเก่งๆได้เออได้ได้เยอะอยู่เนาะอะไรประมาณนั้นเออก็เลยแบบถือว่ามาถูกทางแล้วกับไอ้เอ่อการที่Cygames เขา print การ์ด Highlander เนี่ยก็ในตอนหลังจากนี้ก็แบบปริ้นการ์ดประมาณนี้มามันก็จะดูได้ผลมากกว่าไอ้ตัวการ์ด Highlander design เก่าๆ อย่างไอ้ตัว Voteo หรือว่า Jerry เวอร์ชันเก่าอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วเราก็อยู่กับวิวัฒนาการขั้นล่าสุดของตัวการ์ด Highlander ในเกมนี้แหละเนาะเอ่อซึ่งมันจะเป็นเซตการ์ดที่อยู่ในคลาสอย่าง Nemesis เนาะอืมเป็นคลาสการ์ดที่เราจะเรียกพวกมันเป็น Highlander Neme ก็ได้ หรือว่าจะเรียกเป็นเอ่อ Condemn Nemesis ก็ได้เนาะ Condemn ก็คือมันมาจากไอ้ชื่อเผ่าของพวกมันเนาะเออเป็นเผ่า Condemn อ่าแล้วก็มันจะมีแกน deck ก็คือตัว Cutthroat ใบนี้เนาะ Cutthroat เนี่ยมันจะเป็น cost หนึ่ง stat หนึ่งหนึ่ง legend เนาะที่บอกว่า Evo เป็นสามสามได้ แล้วก็มี Bane ติดตัว Bane เนี่ยมันจะทำงานคล้ายกับไอ้ตัวอันนั้นอะ ไอ้ Poisonous ของ Hearthstone เนาะที่เวลามันไป trade ใส่ใคร หรือว่ามอนอีกฝั่งมา trade ใส่มันเนี่ย ต่อให้ของฝั่งเขาตัวใหญ่แค่ไหนก็ช่างเนี่ย มันจะโดน instant kill อะเนาะอะไรประมาณนั้นเออก็คือมันจะทำให้ตัวของฝั่งเขาตายไปพร้อมกับไอ้การ์ดใบนี้ได้ อะไรประมาณนั้นเนาะเออก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีมากเลยเนาะแล้วก็แฟนๆเนี่ยนะมันบอกว่าเอ่อ enhance เจ็ดเนาะจะได้บวกห้าบวกห้าแล้วก็ยิงห้า damage ใส่บอร์ดอีกฝั่งหนึ่งตัว แล้วก็ได้ยิงใส่หน้าอีกฝั่งด้วยอืมแล้วถ้าเกิดว่าเป็น enhance เก้าเนี่ยจะได้เป็นบวกสิบบวกสิบแทนเนาะแล้วก็ได้ยิงสิบ damage แทน ซึ่ง enhance คืออะไรเนาะ enhance เนี่ยมันจะทำงานคล้ายกับไอตัว Mana Thirst ของ Hearthstone อะเนาะไอยกตัวอย่างนะไอ้ Mana Thirst ของ Hearthstone เนี่ยสมมุติว่าคุณถือการ์ดคอสสองเอาไว้หนึ่งใบเนาะแล้วใบนั้นมันเขียนในเอฟเฟกเอาไว้ว่าเอ่อ Mana Thirst ห้าหรืออะไรก็ช่างประมาณนั้นเนี่ยเอ่อถ้าเกิดว่าคุณเล่นการ์ดใบนั้นไปตอนที่คุณมีห้า mana เนาะคุณก็จะได้ value เพิ่มเนาะด้วยการจ่ายสองอะไรประมาณนั้น แต่กับไอ้ enhance เนี่ยมันจะต่างกันตรงที่เอ่อถ้าเกิดว่ามัน request enhance เจ็ดเนี่ยก็คือคุณต้องจ่ายคอร์สเจ็ดอะเนาะอืมคุณต้องจ่ายคอร์สเจ็ดไปเลย ไม่ว่า original cost ของไอ้การ์ดใบนั้นเนี่ยมันจะเล็กแค่ไหนก็ช่างเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันต้องการเจ็ดก็คือต้องจ่ายเจ็ดอะไรแบบนั้น ซึ่งมันเลยแบบทำให้ดูแย่กว่าไอ้ตัว Mana Thirst เนาะเออเพราะว่า Mana Thirst เนี่ยมันยัง keep ไอ้ตัว Original Cost เอาไว้อะมันขอแค่ให้คุณเนี่ยเล่นการ์ดใบนั้นในตอนที่คุณมี mana เท่านั้นเท่านี้อะไรประมาณนั้นเนาะเออซึ่งไอ้ตัว Effect Evo ของ Cutthroat เนี่ยมันก็จะมาแก้ตรงนี้เว้ยที่ Evo แล้วมันจะเช็คว่า deck คุณเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ่อมีการ์ดที่ไม่ซ้ำกันเนาะเอ่อยกเว้นในตัวการ์ด Condemn มันก็จะแบบให้ text leader ว่าเวลาที่คุณเล่นการ์ดที่จ่าย Enhance Effect เนี่ยเออมันจะ re x mana เนาะ x เนี่ยเท่ากับ cost ของ enhance ที่จ่ายไปลบสองเนาะอืมเอฟเฟกนี้ไม่สามารถที่จะ stack ได้แล้วก็จะอยู่จนกว่าจะจบแมตช์มันหมายความว่ายังไงเนาะมันหมายความว่าไอ้ตัว enhance เก้าตัวนี้เนี่ยไอ้ตรงเนี่ยนะที่บวกสิบบวกสิบแล้วก็ยิงสิบเนี่ยเนี่ยเออมันจะกลายเป็นร่ายสองเออมันจะกลายเป็นร่ายสองยิงสิบเว้ยเออคือจ่ายเก้าไปปั๊บยิงสิบตุ้มตุ้มได้บวกสิบบวกสิบใส่ใบนี้แล้วก็รีกลับมาเจ็ด mana ให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเอาไอ้เจ็ด mana ก้อนนั้นอะไปทำอะไรอย่างอื่นต่อได้เนาะเออแล้วแบบความขี้โกงของ Effect Leader อันนี้คือมันไม่จำกัดจำนวนครั้งที่ activate ต่อ turn อืมก็คือแบบถ้าเกิดว่าคุณถือการ์ดที่มี keyword enhance เอาไว้เยอะๆเนี่ยคุณก็สามารถจะสแปมเราได้ value แล้วรี mana ลงไปรัวๆได้อะไรประมาณนั้นเนาะเออมันเป็นอะไรที่แบบขี้โกงมากเลยอะเนาะเออซึ่งไอตัว deck มันเนี่ยมันเสถียรมากด้วยเนาะตัว deck มันเสถียรมากเพราะว่า มันมีการ์ดที่เอาไว้ tutor Cutthroat ได้เนาะแล้วก็มีการ์ดที่เอาไว้จั่วได้ด้วยอะไรประมาณนั้น ซึ่งไอ้การ์ดพวกนี้เนี่ย มันสามารถจะใส่ สาม ได้อะเนาะเพราะว่าตัว Effect Leader มันบอกประมาณนี้เนาะว่าถ้าเกิดว่าตัวการ์ดใน deck ไม่ซ้ำกันยกเว้นพวก Condemn อืมซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็น Condemn อะ เออคุณก็ได้ value จากไอ้พวกเนี้ยอย่างเต็มที่ อะไรประมาณนั้นเนาะเออแล้วไอ้ deck นี้เนี่ย มันจะมาเป็น meta ตอนที่ มาเป็น meta ตอนที่ไอ้ตัวจูดิตอันเนี้ยมันได้ปริ้นออกมาเนาะอืมจูดิตเนี่ยเป็นการ์ดที่มี trait all เนาะเอ่อ all ก็คือแบบมีทุกเผ่าอยู่ในตัวมันนะเนาะรวมถึงไอ้ตัว Condemn ด้วย นั่นหมายความว่าไอ้การ์ดใบนี้คุณสามารถจะใส่ สาม ใน deck ของ Cutthroat ได้อะไรประมาณนั้นเนาะอืมแล้วแบบดู value ของจูดิตเดเออมีแต่ enhance อะเนาะเออมีแต่ enhance แล้วแต่ละอันเนี่ย มันมันแรงมากอะเนาะเอออย่างเช่น enhance แปด ที่ได้ Storm เนาะก็คือชาร์จของ Hearthstone อะเออได้ Storm แล้วก็ auto evo ใบนี้เป็น สี่ สามเนี่ยแล้วก็แบบเอ่อ enhance เจ็ดเนี่ยนะได้ Divine Shield ให้หัว leader อะไรประมาณนั้น แล้วก็ enhance หกได้ heal สองเนี่ยใส่ leader enhance ห้าได้จั่วการ์ดหนึ่งใบเนี่ย enhance สี่ได้สุ่มทำลายมอนอีกฝั่งหนึ่งตัวเนี่ยอะไรประมาณนั้นเนาะเออแล้วก็ผมลืมบอกไปว่า ไอตัว Effect Enhance ของเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า Effect มันต่างกันเนาะเออถ้าเกิดว่า Effect มันต่างกันเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจ่าย Enhance อันที่แพงสุดเนี่ยนะคุณจะได้อันที่ถูกลงมาด้วยเนาะเอออย่างเช่นคุณจ่าย Enhance แปดเนี่ยคุณจะได้ value ของ Enhance เจ็ดด้วย Enhance หกด้วย Enhance ห้าด้วยแล้วก็ Enhance สี่ด้วย อะไรประมาณนั้นเนาะเออก็คิดดูแล้วกันว่าพอมี Cutthroat Leader Effect อันนี้อยู่เนี่ยแล้วแบบไปเล่นจูดิตที่เป็น Enhance แปดเนี่ย มันจะขี้โกงขนาดไหนอะจ่ายสองแล้วได้ value ขนาดเนี้ย <laughs> เนาะเอออะไรประมาณนั้น ซึ่งจูดิตเนี่ยเป็นการ์ดที่ตอนมันออกมาเนี่ยนะเออมันจะมี Enhance ที่ถูกกว่านี้เนาะอย่างเช่น Enhance สี่เนี่ยแต่เดิมมันจะเป็น Enhance สามเนาะแล้วก็ Enhance แปดเนี่ยแต่แต่เดิมมันจะเป็น Enhance เจ็ด อะไรประมาณนั้นเนาะเออซึ่งมันก็โดน nerf แล้วก็ทำให้ตัว deck ไอ้ Highlander Nemesis เนี่ยมันตก meta อะไรประมาณนั้นเนาะแต่ก็คือไอ้ตอนก่อนที่มันจะโดน nerf เนี่ยมันเป็น deck meta ที่แบบเก่งมากอะเนาะเออมันมี game plan อะไรยังไงเนาะ คือเราจะใช้ประโยชน์จากไอ้ตัว Effect Leader ของ Cutthroat ไว้แล้วเราจะไป sync กับไอ้การ์ดอย่าง เอ่อใบไหนวะ เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้ตัว deck มันเนาะเออ deck มันจะหน้าตาประมาณนี้ เราจะใช้ประโยชน์จาก Effect Leader ของ Cutthroat เนี่ยไป sync กับไอ้การ์ดอย่าง Ultimate Bahamut เนาะ Bahamut เนี่ยมันบอกว่าถ้าเกิดว่าในแมตช์นั้นเนี่ยคุณใช้ไป ห้าสิบ mana เนาะในตอนจบ turn มันจะโดดตัวเองจาก deck มาเนาะเป็น body สิบสาม สิบสาม แล้วก็เอ่อจะทำการ banish การ์ดใน deck อีกฝั่งจนเหลือ ห้า ใบ อืม คือแบบคุณไม่ต้องจ่ายคอร์สอะไรมากมายเลย คุณแค่เล่น game plan ตัวเองไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนั้นเนาะแล้วแบบอยู่ๆไอ้ตัวนี้มันก็โดดมาเนาะเมื่อคุณจ่ายไปครบห้าสิบ mana ในแมตช์นั้นแล้วแบบ deck อีกฝั่งก็หาย <laughs> อะไรแบบนั้นเนาะเออเป็นการที่แบบขี้โกงมากอะเนาะเออเป็นการที่ขี้โกงมากแล้วมันเข้ากับไอ้ deck นี้ได้ดีมากอะไรประมาณนั้นเนาะเออแล้วก็เนี่ยเนาะหน้าตาของ deck มันที่เออใส่ Cutthroat สามตัวนี้สามจูดิตสามเนี่ยแล้วก็ตัวนี้สามเนาะตัวนี้ก็ Condemn ตัวนี้ก็สามเนี่ยอะไรประมาณนั้นเนาะเออตัว deck มันเลยแบบต่อให้ใส่การ์ดกระจัดกระจายกันแบบเนี้ยแต่มันก็เสถียรมากอะเนาะขอแค่ เปิดมาคุณจั่วได้ตัวเนี้ย แค่นั้นก็พอแหละแค่นั้นก็เล่นได้แหละอะไรประมาณนั้นเนาะเออแล้วก็ไอตอนเวอร์ชันล่าสุดของมันเนี่ยมันมีอัปเดตมาเว้ยก็คือได้ไอตัวแทงก้าอวกาศใบนี้มาซึ่งไอตัวแทงก้าอวกาศใบนี้เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ fanfare บอกว่าลงมาแล้วมันจะ banish ไอตัว follower ตัวอื่นบนบอร์ดทุกตัวเนาะอืมแล้วก็ enhance แปดเนี่ย มันจะให้ text leader อีกฝั่งประมาณว่าอีกฝั่งเนี่ยในตอนเริ่ม turn ของเขาอะนะเขาจะต้อง random discard การ์ดสองใบบนมือตัวเอง อะไรประมาณนั้นเนาะในตอนที่ enhance แปด ก็คือจ่ายแปดปั๊บเอ่อลบบอร์ดปั๊บเสกให้อีกฝั่งเนี่ยต้องโดนบังคับ discard กับสองใบเนาะอะไรประมาณนั้นแล้วแบบคุณยังเหลือไอ้หก mana ที่จะไปเล่นการ์ดใบอื่นต่อได้อะไรประมาณนั้นเนาะแล้วทีนี้คุณก็แบบ spam enhance ไปเออ spam enhance ไปแล้วแบบเอ่อบาฮาก็โดดมาตอน curve แปดเนาะเออแล้วแบบไอ้ว่าไงดี อีกฝั่งโดน discard บนมือไปแล้วด้วยแล้วก็โดนลบ deck ไปแล้วด้วยเนี่ย <laughs> อีกฝั่งก็สู้ยากแล้วอะ เนาะเออนั่นคืออัปเดตล่าสุดของ deck นี้ แล้วถ้าเกิดว่าอีกฝั่งเขายังไม่ยอมแพ้เนาะหลังจากที่โดนไอ้ตัวแทงก้าอวกาศคู่กับไอ้ตัวบาฮาไปตอน curve แปดเนี่ย คุณก็ยังมี curve เก้าที่เป็นท่า โอ ที เค เนาะก็คือเออเล่น Cutthroat ไปอืมเล่น Cutthroat ไปยิงสิบใส่หน้าอีกฝั่งเนาะด้วย enhance เก้าแล้วก็บวกสิบบวกสิบให้ตัวเอง แล้วก็เหลือเจ็ด mana เอาไปเล่นใบอื่นต่อได้ คุณก็เล่นใบนี้ต่อเออก็คือไอ้ตัว Dune Surfer เนาะซึ่งใบนี้เนี่ยมันจะเสก storm ให้กับไอ้ตัว Cutthroat ได้เนาะ storm เนี่ยมันคือชาร์จของ Hearthstone อะก็กลายเป็นว่า Cutthroat เนี่ยมันก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดชาร์จเนาะตีหน้าอีกฝั่งอะไรประมาณนั้นเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด damage ตอนเอ่อ curve เก้าเนาะเอ่อยี่สิบเอ็ด damage ตอน curve เก้า โอ ที เค ได้อะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งยังไม่ตาย แล้วเขายังไม่ยอมแพ้เนี่ย คุณก็ยังมีกิลเน่อีกเนาะกิลเน่ที่มันจะมาตอน curve สิบไอตัวอันนี้เนี่ย มันบอกว่าเอ่อถ้าทั้งสองฝั่งเนี่ยมีเม็ด mana เป็นสิบเท่ากันนะเนาะเอ่อมันจะโดดมาจาก deck แล้วก็เสกไอตัว token spell ใบนี้ให้เนาะเอ่อซึ่งไอ token spell ใบนี้เนี่ยมันจะ เอ่อจ่ายศูนย์แล้วก็ยิงห้าใส่อีกฝั่งเนาะเอ่อแล้วก็ฮิวห้าใส่ตัวเอง แล้วก็ให้คุณเนี่ยได้จั่วห้าด้วยเนาะแล้วก็แบบในตอนเริ่ม turn ของอีกฝั่งเนี่ย ฝั่งเขาจะโดนบังคับ discard การ์ดห้าใบจากมือแบบ random อะไรประมาณนั้นเนาะคือถ้ามาถึงจุดนี้เนี่ย อีกฝั่งก็คือแบบต้องกดยอมแล้วอะเนาะเอออีกฝั่งก็คือแบบต้องกดยอมแล้ว เพราะว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วอะเนาะมือก็หายเนาะ deck ก็หาย อะไรประมาณนั้นเออนั่นแหละ นั่นคือวิธีเล่นของไอตัว deck Highlander Neme อันนี้ แล้วนั่นคือทั้งหมดในคลิปนี้เนาะซึ่งเอ่อหลังจากที่ได้มาดูดีไซน์ของการ์ด Highlander ในเกมนี้เนี่ย ก็รู้สึกว่าเห็นความพยายามเนาะเอ่อที่พยายามปรับให้ไอตัวการ์ดประมาณนี้เนี่ย มันสามารถจะดีขึ้นเรื่อยๆอะเนาะพยายามทำให้มันเล่นได้ อะไรแบบนั้นจนมันเอ่อมาสำเร็จตอนที่เป็นไอตัว Condemn Neme เนาะเออก็ว่าไงดีอะถึงแม้ตัว deck Condemn Neme เนี่ย มันจะตัด element ความเป็น Highlander ไปเยอะอยู่ก็ตามเนาะแต่ตัว deck มันเล่นได้อะเนาะเออถึงแม้มันจะไม่ใช่ Highlander เลือดแท้ แต่ว่าตัว deck มันเนี่ยก็เล่นได้ ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละเนาะที่เขาทำให้มันเล่นได้ อะไรประมาณนั้นเนาะเออก็เดี๋ยวก็ดูกันว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีการ์ด Highlander ประมาณไหนออกมาอีกเนาะแล้วก็ตัวจูดิตของ deck ไอ Condemn Neme เนี่ยมันจะได้รับการปลด nerf หรือเปล่าเนาะเพราะว่าเออมันโดน nerf เพราะว่ามันเก่งเกินใน rotation อะแต่ว่าใน format Unlimited เนี่ยมันไม่ได้มี Impact อะไรขนาดนั้นไงเออก็รอดูกันว่าหลังจากที่จูดิตมันตกไทยแล้วเนี่ยมันจะได้ปลด nerf หรือเปล่าเนาะเออคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้ครับอืมเจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ